สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสมัครบัตรเดบิต ATM และเปิดใช้งานของธนาคารกรุงเทพผ่าน app bualuang mBanking เมื่อเร็วๆนี้นะครับธนาคารกรุงเทพได้เปิดให้บริการสมัครบัตรเดบิต ATM ผ่านแอปพลิเคชัน bualuang mBanking ได้แล้วนะครับก่อนที่ท่านจะสมัครบัตรเดบิต ATM ของธนาคารกรุงเทพผ่าน app bualuang mBanking ได้นั้นนะครับท่านต้องมี 2 อย่างนี้นะครับห้ามขาดอย่างใดอย่างหนึ่งเด็ดขาด 1. สมุดบัญชีสะสมทรัพย์หรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าบัญชีออมทรัพย์ 2. แอปพลิเคชัน bualuang mBanking และต้องเปิดใช้งานได้ด้วยนะครับ เมื่อท่านมีครบทั้ง2อย่างแล้วเรามาลงมือสมัครบัตรเดบิต ATM ของธนาคารกรุงเทพผ่าน app bualuang mBanking กันได้เลยนะครับ 1. ให้ท่านเปิด app bualuang mBanking ของธนาคารกรุงเทพขึ้นมาแล้วกดคำว่าบัญชีทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย 2. เลือกบัญชีที่ท่านต้องการจะสมัครบัตรเดบิต ATM 3. เลือกเมนูที่มี 3 จุดตรงขวามือด้านบนสุดนะครับ 4. เลือกจัดการบัตรเดบิต 5. เลือกสมัครบัตรเดบิต 6. จากนั้นให้ท่านเลือกบัตรเดบิตที่ท่านต้องการจะสมัครในที่นี้ผมเลือกบัตร Be First Smart TPN Union Pay 7. อ่านรายละเอียดบัตรให้เรียบร้อยแล้วกดยอมรับกดสมัครบัตร 8. กรอกข้อมูลและตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องและกดต่อไป 9. ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งแล้วกดยอมรับและกดยืนยัน 10. สมัครบัตรเดบิตสำเร็จธนาคารจะจัดส่งบัตรเดบิตไปตามที่อยู่ที่ท่านกรอกข้อมูลเอาไว้ข้างต้นนะครับภายใน 7 วันนะครับเมื่อท่านได้รับบัตรเดบิตจากธนาคารกรุงเทพแล้วท่านต้องมาเปิดใช้งานบัตรผ่านแอปพลิเคชัน bualuang mBanking ก่อนนะครับถึงจะใช้งานได้สำหรับวิธีการเปิดใช้งานบัตรเดบิต ATM ของธนาคารกรุงเทพมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ให้ท่านเปิด app bualuang mBanking ของธนาคารกรุงเทพขึ้นมาเลือกบัญชี แล้วทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย เลือกบัญชีที่ท่านสมัครบัตรเดบิต ATM เอาไว้ เลือกเมนู 3 จุดด้านบนขวามือสุดนะครับ เลือกจัดการบัตรเดบิต เลือกเปิดใช้งานบัตรเดบิต จากนั้นให้ท่านกรอกหมายเลขหน้าบัตรเดบิตที่ทางธนาคารกรุงเทพส่งมาให้ท่าน หลักที่ 7 ถึง 12 แล้วกดดุลนะครับ ตั้งรหัสผ่านบัตรเดบิต ATM 6 หลัก และยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่ง รหัสบัตรเดบิต ATM ในที่นี้คือ เมื่อท่านตั้งรหัสผ่านบัตรเดบิต ATM เสร็จแล้ว ท่านสามารถใช้บัตรเดบิต ATM ไปกดเงินที่ตู้ ATM โดยการกรอกรหัสที่ท่านตั้งเอาไว้ได้เลยนะครับ และกดต่อไป กรอกหมายเลข OTP ที่ทางธนาคารกรุงเทพส่งมาทาง SMS มาทางเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านลงทะเบียนไว้กับธนาคารกรุงเทพนะครับ เปิดใช้งานบัตรเดบิต ATM ของธนาคารกรุงเทพผ่าน app bualuang mBanking สำเร็จนะครับ เมื่อท่านเปิดใช้งานบัตรเดบิต ATM ของธนาคารกรุงเทพผ่านแอปพลิเคชัน bualuang mBanking เรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถนำบัตรเดบิต ATM ของธนาคารกรุงเทพไปกดเงินที่ตู้ ATM โดยใช้รหัสผ่านที่ท่านตั้งเอาไว้ 6 หลัก สามารถกดได้เลยนะครับ ก็เสร็จสิ้นในการสมัครบัตรเดบิตและเปิดใช้งานของธนาคารกรุงเทพผ่าน app bualuang mBanking ก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย เพียงท่านทำตามขั้นตอนเท่านั้นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วนและเป็นประโยชน์นะครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ